ยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ มันเป็นการลงทุนระยะยาวด้วย มันคุ้มมากๆ ชื่อออนพลนิตาค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพลูกเรืออยู่นะคะ ออนเป็นคนที่เคยจัดฟันมาแล้ว ปัญหาของฟันก็คือฟันงุ้ม ออนก็เลยอยากจะลองทำวีเนียร์เพื่อให้ยิ้มได้เต็มปากมากขึ้น ตอนแรกที่เข้ามาบางกอกสไมล์เรื่องวีเนียร์ค่ะ จะได้ปรึกษากับคุณหมอกลัฟก่อน ซึ่งตรงเนี้ยเราก็นำ ref ที่เราอยากได้มาปรึกษาคุณหมอ คือเขาจะเอาความต้องการของเราไปปรับให้เราชอบที่สุด แล้วก็เข้ากับเราที่สุดเพื่อที่จะออกมาเป็นตัวเรามากที่สุด ปรึกษาเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเหมือนมาลองตัว mock up ดูว่าเราชอบไหมแล้วก็ลองใส่ประมาณสัก1อาทิตย์หนึ่งหลังจากตัว mock up เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือเราจะมาติดตัวจริง คุณหมอละเอียดแม้แต่ว่าความโค้งมนของฟันที่เรายังดูไม่ออกว่ามันต่างกันยังไงนะอันเนี้ยคุณหมอก็คือบอกตลอดว่าออนฟันมันอาจจะไม่เท่ากันนะ แบบเดี๋ยวหมอปรับให้เท่ากันอะไรเงี้ยซึ่งแม้แต่เราก็คือยังไม่ได้แบบดูออกว่ามันไม่เท่ากันยังไงอะไรเงี้ยรู้สึกยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ เพราะว่าเหมือนเป็นการลงทุนกับตัวเอง แล้วก็มันเป็นการลงทุนระยะยาวด้วย แล้วก็ด้วยอาชีพเราอะไรเงี้ยค่ะออนคิดว่าคือมันคุ้มมากๆสำหรับใครที่มองหาคลินิกทำฟันวีเนียร์นะคะ ออนก็อยากจะแนะนำบางกอกสไมล์ค่ะ โดยเฉพาะกับคุณหมอกลัฟเพราะว่าคุณหมอใส่ใจมากๆ แล้วก็คลินิกสะอาดมีคุณภาพสุดๆค่ะ ยิ้มสวยสร้างได้ที่บางกอกสไมล์